ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั่วลานเลยเลยกันทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้นะครับผมเรากลับมาอยู่กับเกม Free Fire นะครับผมอ่าซึ่งเป็นเกมที่ต้องบอกว่าเราเล่นกันมาเนิ่นนานเลยนะแต่ว่าเราไม่ได้รีวิวนานมากแล้วนะครับซึ่งก็มีน้องๆหลายคนบอกพี่ครับพี่ stream Free Fire มั่งสิพี่ทำคลิป Free Fire มั่งสิผมอยากเห็นพี่ผมคิดถึงมากเลยนะแล้วก็คิดถึง clan เมื่อก่อนที่เราเคยได้ทำนั่นก็คือ clan AZD Esport นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมเราได้โอกาสดีเลยนะครับที่จะมาเล่น Free Fire กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเล่นรอย่อกันมาค่อนข้างเยอะแล้วเนาะในช่วงนี้นะครับพักบ้างนะครับอะไรบ้างเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่น Free Fire กันนะครับในวันนี้และที่สำคัญครับวันนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งเว้ยท่านผู้ชมนี่เลยท่านผู้ชมจะเห็นบนหน้าจอนะครับนี่หน้าจออันนี้นะครับเขาเรียกว่าชุด sport jacket นะครับที่เป็นชุดใหม่เข้ามาแล้วต้องบอกว่าคือผมเนี่ยดู YouTube ใช่ไหมแล้วก็จะออชอบดูเกี่ยวกับ Free Fire ด้วยนะครับช่วงนี้เนาะแล้วก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปดูครับท่านผู้ชมตอนนี้มันจะมีดราม่ามันไม่เชิงจะดราม่ามันก้ำกึ่งก้ำกึ่งอันนะมันเหมือนกับว่าเป็นชุด ASUS นะครับผมอ่ะซึ่งตัวผมเองเนี่ยถามว่าได้ดูติดตามข่าวสารอ่า Free Fire มากไหมก็ปานกลางนะไม่ได้รู้ลึกไม่ได้รู้เยอะไม่ได้รู้อะไรเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้เล่นนานพอสมควรแล้วเนาะเมื่อคืนนี้เหมือนกับว่าเขาจะมีแบบว่าเออดราม่าอะไรที่เกี่ยวกับชุด ASUS ก็คือชุดนี้นั่นเองนะครับว่าแบบอุ้ยชุดราคาเป็นหมื่นเลย จี เอ็ม เอามาขายในราคาร้อยกว่าบาทนะครับแล้วเขาบอกว่าอุ้ยมันเป็นชุด rare กันนะอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งตัวผมเองคือบอกก่อนนะว่าไม่ได้ศึกษาไม่ได้โอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามัน rare จริงหรือไม่ rare จริงหรือว่ามันเป็นชุด rare อะไรยังไงแต่ตอนนี้ จี เอ็ม เขาเอามาปล่อยขายด้วยราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วเราจะพลาดได้อย่างไรถูกไหมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาจับจองเจ้าตัวชุด ASUS นี้กันและแน่นอนครับท่านผู้ชมคลิปนี้ถึงจะเป็นคลิป Free Fire วันนี้เราก็จะมีแจกให้กับท่านผู้ชมด้วยเว้ยปรบมือเลยครับผมอ่าอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะท่านผู้ชมซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีแจกอะไรบ้างเราจะมีแจกอั่งเปานะในตอนท้ายคลิปนะครับแล้วก็วันนี้พิเศษครับในเมื่อชุดอ่าที่เขาเรียกว่าชุด ASUS นะผมขอเรียกว่าเป็นชุด sport jacket ละกันนะครับชุด sport jacket ชุดนี้เนี่ยเข้ามานะครับเราจะมาแจกให้กับท่านผู้ชมหนึ่งท่านเลยนะหนึ่งรางวัลเลยทีเดียวนะครับผมอ่าเราจะมาแจกฟรีให้กับผู้โชคดีหนึ่งคนนั่นเองนะครับหรือหนึ่งท่านเลยนะครับซึ่งกติกาการร่วมสนุกนะครับเดี๋ยวรอท้ายคลิปเนาะและอย่างที่บอกไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราเนี่ยมีกิจกรรมดีๆมาให้ทำกันอย่างต่อเนื่องเราแจกกันแทบทุกคลิปแจกเพราะว่าอยากแจกครอบครัว Art Satthawut ของเรานั่นเองนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขในการรับชมวิดีโอแถมยังมีการที่ได้ลุ้นรางวัลนะครับร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนั่นเองนะคะและในวันพรุ่งนี้หรือวันศุกร์เนาะวันนี้จะเป็นวันพฤหัสที่ท่านผู้ชมอาจจะได้ดูคลิปนะครับเพราะว่าคลิปลงวันพฤหัสซึ่งในวันศุกร์ที่ยี่สิบ อ่ายี่สิบ พฤศจิกายนเนี่ยจะมีไลฟ์สดครั้งยิ่งใหญ่นะครับเป็นการไลฟ์สดที่ต้องบอกว่าเราจะมาแจกกันจัดหนักอั่งเปานี่เป็นพันๆบาทเลยนะ ซึ่งรอติดตามได้เลยนะครับผมอ่าฝากก่อนเลยกดติดตามเลยนะจ๊ะโอเคนะครับผม sport jacket อันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อกันนะครับผม sport jacket อันนี้ ซึ่งต้องบอกว่าผมเองไม่ได้เล่น Free Fire ค่อนข้างจะนานนะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดู clan ก่อนนะ อันนี้คือ clan เอ เอ ดี Sport ซึ่งเป็น clan ที่เมื่อก่อนเนี่ยค่อนถามว่าดังไหมมันมันไม่เชิงดังหรอก เพราะว่าผมเองเคยทำคลิปคลิปสร้าง clan ใน Free Fire ไปเมื่อตั้งแต่เกมใหม่ๆเลยเกมมาใหม่ๆนะครับ ซึ่งมียอดวิวดูประมาณแสนกว่าวิวนะ ใช่ใช่นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการก๊อป clan AZD Esport ขึ้นเยอะมากๆเลยเป็น สิบยี่สิบ clan เลยนะตอนนั้นนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้บอกว่า clan ดังนะเออ ซึ่ง clan เนี่ยครับผมมันก็เหมือนเป็น clan ทั่วไปแหละแต่ว่าเผลอเราทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็เลยทำตามแต่ว่านะครับตอนนี้ก็ดับดับเป็นไม่เป็นท่าเลยนะ แต่ตอนนี้ฮะเดี๋ยวอนาคตนะไม่นานนี่แหละนะครับที่เราได้เคยเกริ่นไว้เมื่อประมาณเดือน สอง เดือนที่แล้วว่าเราจะทำทีม Free Fire ครั้งหนึ่งซึ่งเราจะทำเป็นในรูปแบบที่มีเงินเดือนมีนักกีฬาของนักกีฬาแข่งคือทีมนี้เลยแฟนทอมอีสปอร์ตนี่นะครับเห็นไหมนี่ทำเสื้อไว้แล้วนะครับผมก็ <laughs> มีเสื้อมีทีมอะไรเรียบร้อยแต่ก็ยังไม่มีนักแข่งรอติดตามเลยนะสำหรับคนที่ชอบ Free Fire วันนี้ก็มาเอาใจคอ Free Fire ที่ติดตามช่องเราหน่อยแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปที่ต้องไปตรงไหนอ่ะอันนี้คือไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ ต้องไปที่แต่งตัวปะ ไม่ใช่สิต้องไปที่ร้านค้าใช่ไหมไปที่ร้านค้าแล้วไปที่แฟชั่นนะครับอุ้ยแนะนำตรงนี้เลยกดตรงนี้เลย นี่ท่านผู้ชมนี่ครับที่เขาเรียกว่า ชุด ASUS เหรอใช่ไหมนะเออแล้วก็จะมีชุดของผู้ชายเนาะชุดของผู้ชายตรงนี้ แต่เดี๋ยวเราจะซื้อเป็นของชุดผู้ชายนะ อันนี้เราเติมเข้ามานี่คือเพชรค้างไว้นะคือไม่ได้เติมนะ ก็คือเข้ามาเฮ้ยมันมีอันนี้พอดีเลยเอองั้นก็ลองดูหน่อยละกันนะครับผมอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะซื้อแต่เฉพาะของผู้ชายนะ แต่สำหรับใครที่ได้รางวัลนะครับที่ได้รางวัลที่เราจะแจกนะ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นของผู้ชายหรือของผู้หญิงเนาะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าคลิปนี้ใจดีนิดนึงนะถ้าแบบว่ามีคนชอบเยอะๆนะครับแล้วก็คนเนี่ยอยากเห็นเราทำ Free Fire ขึ้นมาเยอะๆอีกนะ เดี๋ยวเราจะมาแจกให้มากกว่านี้เลยโอเคไหมนะครับวันนี้มาเป็นออเดิร์ฟเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้ นะครับผมเขาบอกว่าซื้อได้เลย เราจะกดซื้อแล้วนะท่านผู้ชมฮึบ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 คูปองลดราคาเราไม่มีหรอกนะเรากดไปเลยอุ้ยกดกดกดเรียบร้อยเราได้ชุด ASUS แล้วนะครับผมเออต้องเรียกว่าสปอร์ตเนาะชุดสปอร์ตแล้วกันนะครับต้องเรียกว่าชุด ASUS ไหมท่านผู้ชมอันนี้บอกก่อนนะว่าท่านผู้ชมครับอ่าผมเองก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยเลยนะตอนนี้เทรนด์ว่า Free Fire เขามีอะไรอะไรยังไงเนาะเออแต่ว่ารู้อย่างเดียวตอนนี้คือเหมือนกับว่าถ้าถ้าเราเล่น Free Fire แล้วเรายิงอัดตัวนี่คือว่ากากใช่ไหมแล้วก็ยิงอัดหัวนี่คือว่าโหถูกป่ะอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคือเดี๋ยวเราจะลองกลับมาศึกษา Free Fire กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครเป็นใครมีข้อมูลดีๆก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะมาช่วยพี่หน่อยนะครับโอเคนะฮะตอนนี้เราได้แล้วนะเจ้าตัวชุด ASUS นะครับผม อ่าน่าน่าจะน่ามันมันน่าจะเป็นเสื้อเห็นเหมือนเราไปดูเนี่ยมันจะมีทั้งหมวกหมวก F ป่ะหมวก F แล้วก็มีกางเกงป่ะเห็นที่เขารีวิวกันเนาะแล้วก็พี่ อาร์ ยู โอ เค ที่เขาใส่เนาะที่ดังๆใช่ไหมเออนะครับผมบอกแล้วผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะไปไปหาดูคลิปไปก่อนที่จะมาทำคลิปก็เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจอะไรมากนะครับแต่ว่านี่แหละมาเราได้แล้วนะครับผมเจ้าตัวชุดอ่าสปอร์ตและการชุดสปอร์ตเดี๋ยวขอไปแต่งตัวเพิ่มนิดนึง ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นเอ่อนานมากจนชุดเราก็ไม่ได้มีเลยเลยนะคือจริงๆอ่ะเป็นคนเล่นเกมนะเป็นคนเล่นเกมบ่อยแล้วเล่นเกมนั่นมากแต่ไม่ค่อยเติมเกมเท่าไหร่นะครับอย่างพวก Free Fire พวกอะไรแบบตอนนี้ติดก็มีเปสนะเกมบอลแล้วก็มี Free Fire ถามว่าก็เริ่มกลับมาเล่นพอสมควรนะแล้วตอนนี้ก็ พับ จี Mobile ก็คือเล่นอยู่เนี่ยสามเกมนะครับสามเกมซึ่งเออเกม Free Fire ที่เล่นจัดๆเนี่ยคือแทบจะไม่ได้เติมเลยนะจริงๆเมื่อก่อนนี้แทบจะไม่ได้เติมก็คือเล่นเอาสนุกอะครับเอาสนุกเอาฮากับเพื่อนนะครับผมก็แทบจะไม่ได้เติมเลยนะก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าอืมสายไม่เชิงสายฟรีหรอกเพราะว่าเราก็เติมแหละไม่ใช่ไม่เติมเลยนะเดี๋ยวขอจัดชุดก่อนนะครับ โอเค อืมเสื้อมันควรจะเหมาะกับกางเกงสีโทนฟ้าๆใช่ไหม อันนี้ได้ไหมอันนี้ก็ได้นะจริงๆนะนี่โอ้ยขาบานไปเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะแต่มันอืมมันก็ดิดดิ่นไปเนอะ กางเกงเออกางเกงไม่มันยังไงดีนี่ดิเอออย่างนี้ดีกว่าเหมือนทหารเหมือนทหารดีนะครับอันนี้คือแบบเอาง่ายๆว่าเราคละชุดเลยอ่ะท่านผู้ชมเออสวยว่ะโอเคครับคือเราคละชุดเลยนะ เราแบบคละชุดเลยนี่บีบอยหน่อยบีบอยบีบอยบีบอยโยโย่บีบอยโยโย่นะครับ เอ้ยอันนี้เท่กว่าว่ะโอเคสวยครับเหมือนโจรอ่ะเหมือนโจรอ่ะเออโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะครับลองเล่นโหมดจัดอันดับ สี่ วี สี่ คือเอาจริงว่าไม่ได้เล่นนานดังนั้นบอกก่อนนะก่อนที่จะไปดูผมเล่นกันนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเล่นกากขอโทษกราบบาทานานาตรงนี้เลยนะคนดีคือเอ่ออาจจะไม่ได้ยิงอัดหัวนะครับอาจจะเป็นแบบสายอัดตัวนิดนึงนะครับผมดังนั้น ฝากหน่อยนะอย่าอย่าว่ากันเลยนะครับเดี๋ยวจะพยายามไปปรับปรุงฝีมือให้ดีกว่านี้นะโอเคนะครับมาแล้วนะมาแล้วนะ โอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการมาเล่น Free Fire แล้วก็มารีวิว Free Fire ให้ดูนะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าเล่นไม่ดีเล่นไม่โหดเล่นไม่ยิงหัวไม่ได้หรืออะไรแบบยิงแต่อัดตัวนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวจะมีน้ำใหม่คือนะครับคือวันนี้มาเล่นสนุกสนุกมาฮาๆแต่ที่สำคัญวันนี้เราจะมาทำการรีวิวชุดนี้ด้วยและเราจะมาแจกคนดูนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบเปิดตัวก็คือลงคลิปอ่าแบบเป็นไลฟ์สดอะเนาะดังนั้นครับผมเดี๋ยวเราจะมีลิงก์นะครับซึ่งเป็นลิงก์อั่งเปานะครับเป็นลิงก์อั่งเปาในเอ่อในการจะแจกให้กับท่านผู้ชมในการดูแบบสดๆเนาะในแชทช่องสดอะเออในแชทช่องสดนะนะครับผมท่านผู้ชม ก็สามารถที่จะรอลิงก์อั่งเปาลงไปได้เดี๋ยวเราจะบอกเนาะและสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังนะครับถ้าอยากจะมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้แนะนำว่ากดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาคลิปเปิดตัวแบบนี้ออกไปนะครับเพราะบางทีเราแจกเยอะนะครับแล้วคนดูอาจจะไม่ได้เยอะมากดังนั้นเนี่ย อาจจะพลาดโอกาสดีๆไปก็ได้นั่นเองนะครับผมโอเคป่ะนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้ขอกดไลค์เยอะๆหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมยังคิดว่าแบบเออคิดว่ามาทำ Free Fire จะไม่มีคนดูนะครับก็ฝากด้วยนะครับว่าเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับคนละหนึ่งไลค์ก็ยังดีนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆออกมาแล้วก็จะได้มีทุนนะครับมาแจกท่านผู้ชมกันต่อนั่นเองนะครับผมโอเคป่ะโอเคครับผมพร้อมกันหรือยังสำหรับ ลิงก์อั่งเปาถ้าพร้อมกันแล้ววันนี้อาจจะไม่ได้แจกหนักไม่ได้แจกเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นคลิปแบบเล็กๆน้อยๆแต่ก็อยากจะแจกเนาะพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งริงลงไปเลยนะครับผมโอเคใครที่กดได้นะครับผมรางวัลเท่าไหร่ก็สามารถไปบอกเพื่อนๆได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะเพื่อลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกโชคชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมเอาล่ะนะครับมาถึงเวลาพิเศษแล้วนะที่เราจะมาแจกชุด ASUS หรือว่าชุดสปอร์ตอ่าชุดสปอร์ตเนี่ยนะครับชุดออกกำลังกายชุดสปอร์ตเนี่ยนะครับผมกันนั่นเองนะครับผมอ่าพร้อมกันแล้วหรือยังนะครับวิธีการที่ท่านผู้ชมนะครับผมจะร่วมกิจกรรมวันนี้ง่ายๆเลยเรามีให้หนึ่งรางวัลเนาะและอย่างที่บอกไปถ้าคลิปนี้ได้รับความนิยมจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกให้เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับสัญญาเกี่ยวก้อยเลยนะจ๊ะโอเคว่าทุกคนครับวิธีการร่วมกิจกรรมวันนี้ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมฟังก่อนนะฟังให้จบก่อนที่จะไปร่วมกิจกรรม เพียงแค่ท่านผู้ชมนะครับผมมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะคอมเมนต์ด้านล่างไม่ใช่ช่องแชทสดนะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับชุด ASUS ว่ามันสวยไหมมันสวยยังไงแล้วมันมัน rare หรือเปล่าหรือว่ามันไม่ rare หรืออะไรยังไงสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับชุด ASUS ได้นะครับก็คือผมเองอะอยากจะรู้ความคิดเห็นกับทุกคนว่าทุกคนแสดงความคิดเห็นกับชุด ASUS หรือชุดสปอร์ตเนี่ยยังไงนะครับว่ามันมีแบบไหนมันเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะครับนั่นเองหลังจากนั้นนะครับผมให้ทิ้งนะครับเป็น Facebook ของตัวเองด้วยนะโอเคปะแต่สำหรับใครที่ไม่อยากจะบอกหูพี่ผมไม่อยากทิ้ง Facebook ของตัวเองทำยังไงท่านผู้ชมครับมีหนึ่งวิธีให้ท่านผู้ชมทำการ capture หน้าจอนะครับที่มีข้อความของท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ส่งไปที่แฟนเพจ AZDTVTEAM ซึ่งจะมีลิงก์นะครับเป็นลิงก์เพจอยู่ด้านคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านผู้ชมก็สามารถส่งไปได้สำหรับใครที่ไม่อยากจะส่งเฟซไปในคอมเมนต์เนาะเออก็สามารถ capture ที่ท่านผู้ชมเนี่ยแสดงความเห็นเกี่ยวกับชุด ASUS นะครับไปส่งที่เพจได้นั่นเองนะครับผมกิจกรรมง่ายๆเท่านี้เองแล้วในคลิปหน้าเราจะมาประกาศผู้โชคดีอาจจะโชคดีถึงขั้นมีผู้ได้รับรางวัลมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำนะครับบอกแล้วช่องเราแจกอะไรที่แบบว่า impossible อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและผมสัญญาผมจะทำคลิปดีๆและก็ทำคอนเทนต์ที่มาน่าสนใจให้ท่านผู้ชมได้มีความสุขได้สนุกกันอีกนะครับผมดังนั้นฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าทุกคนคงจะสนุกในคลิปนี้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย see you คลิปจุ๊บๆสวัสดีครับ